ครับผมหอยบักไงครับผม
ง่ายกว่าฝ่ามืออีก
ไงก็หนามันอีกครับผม หมดแล้วครับ ว้าน่า
เนี่ย
ปลานี้น้อย
มานิดหน่อยได้เนี่ย
ปลานิดหน่อยปลานิดหน่อย
สองถังสีครับผม
มาลูกข้าวเหนียวพาเพื่อนนี่บ่ผิดหวังอยู่ดีครับ
โอ้ย
ปลาแดกอีหลีบะทีเพิ่นน่ะ
เอา เอาปลาแดกอีหลีปลาแดกนะครับพอดีเด้อ
ที่เอาปลาแดกนั่นเห็นบ่ปลาแดกเลยค่ะปลา
มั้งครับผมบวกปากกาได้ครับเนี่ย เอาเข้าไปใกล้กันนี่ไปได้ครับผมเป็นบวกให้มันนะครับผมเห็ดหั่ง
มันก็บ่ถือว่าน้อยเด้บ่หันไม่
มาเด้อค่ะเบิงย้อนไปแล้วปลานิ่นใหญ่ปลานิ่นใหญ่
ตัวน้อยกินก่อนแม่เนื้อ
เอาอีหลีเด้อ
นี่บอกกองโฟมมาไว้นี่
สูงว่ะ
น่ะเอาแล้วนะ เอาไปที่นี่
งั้นไม่กินหรอปะปัญญาลำ
คือบ่มีหยัง
กระป๋องบ่จมเจ้าของไปทั้งสายพุ่น
นี่ผมบอกเขาลงปั๊บสวย
นั่น นั่นซอย
โอ้ยกินอีหลีห้าขวดตับมึงเอ้
โอ ยนั่นป้ลาแดกอีหลีเพิ่นน่ะ
ยตัวน้อยกิน
นั่นโอ้รู้ซ้ำ
เข้าฮอดปากมิดเลย
ไปแล้ว เอาบ่นี่
เอาปลาแดกเพิ่นเดียว
เอาปลาแดกเพิ่นเอามาเอากระลังมา
นี่
กำลังให้รอปลาแดกปลาแดก
เอาปลาแดก
ไปเลยนี่
ตัวหน่อยก็เอาปลาแดกปลาแดก
เอา อ๋อนั่นไปแล้ว โอ้ยเนาะ
ตัวหน่อยกินก้อนสิ
โอ้ยตัวน้อยกินก่อนนะเอ้ยว่าได้ตัวใหญ่
โอ้บ่ได้ดอกต้มนั่นนะเป็นไงเป็น
เอาเขาเปิดกล่องเงาเลยดินี่
เปิด
พาไป
จอมเด้อจอมเด้อ
ว้า
ไปบ่ฮอด
ไปว่าถึงมันก็มีเลยนะนี่นะ
เบ็ดเงาบ่ไปพุ่นเว้ย
บางทีข้ายากอยู่
เรียบร้อยพยายามบักบิ๊กเอ็มมาแล้ว
นี่บิ๊กบึ้มวานแล้ว นี่
ไปเลยครับ
นะครับได้แล้วครับปลานิลใหญ่ปลานิลใหญ่
แย่กันเด้อ
มา
บ่อปลาอันนี้ อยู่ข้างดิน
บอกปากกา มันแตกออกไปแล้ว
ไปเอา
เอาปนี้ไงกันเด้อเอา ก็หลุดว่ะ
เจ้าเหลียว ตัวน้อยกินซะละ นั่นงับแล้ว กินแล้วไอ้ ไปใส่ละ ถ้าแวงว่าตรงนู้นก็ต้องมีแน่น่ะ
โอ้โหเขาบ่เห็น
พูดแต่ตก น้ำ
หลุมมัน ตัวใหญ่ครับผม จุงไปละ
ต้องจักโตไปนั่นน่ะจุ่มแล้วดึง
สามคลิปสี่คลิปน่ะเออ
นาน ปลาแดกอีหลีบัดทีนี้เพิ่นน่ะ
เอา มาเอาปลาแดก
ที่เอา
มาเอา
อีหลีเด้อนะ
ปลาแดกนั่นเห็นบ่ปลาแดกเลยค่ะปลาแดก
ปลาแดกเลยครับวันนี้เด้อ นี่ตัวนี้
ปลาแดกปากกาเคยได้กินบ่ครับนี่ครับ
นี่
ถ้าบ่เคยได้กินมาซิมน้ำผมเด้
นี่
เราเฮ็ดประจำน่ะเรา
อย่างแซ่บเด้อครับ
กัด กัด
กัด ดูว่า
บ่มา บ่ไก่เลย
มันบ่ถึก อ่างเปิ้น นั่นไหม
มากินเฮ็ดหยังตัวน้อยนี่
มันบ่ถึงกันเนาะคน
มันบ่ถึงเบ็ดมันสั่น
เด็ดโอ้บ่ได้ใส่หลอกบ่
บ่ได้ใส่
อู้ยบ่น่ะโอ้บ่แม่นเพิ่นบ่พุ่นน่ะ
แม่นหมดนี่
เมนเบิดนั่นล่ะ
เขาบ่ได้อยู่ทางนั้นเนาะ
เนี่ยมันตกอย่าถือเข้า ย้อนลงใส่ก็ได้
อย่าว่าได้เถาะผู้เขียนอันนั้นก็ได้ยินแล้ว
พูดอ่ะเห็นป่ะคุณ
ผู้เบ็ดยาว
คุณน่ะคุณ
ตำกัน
นั่น โอ้ตัว
ได้แท้ๆบ่
โอ้
ใหญ่แล้วเด้นี่นี่นี่
นี่ปลาแดก
ยของแท้อยู่นี่
นี่
ปลาแดกได้แท้ๆบ่นี่ยกขึ้นวิทย์ขึ้นวิทย์ขึ้นนะครับบ่นี่ ปลูกพอใส่บ่น้อกับปลูก
ไอ้ บักสำรองมีเลยทั้งคุณ
โอ้มีสำรองอยู่บ่
นั่น กินแล้วเปิ้นกินแล้วดึงดึงโอ้เป็นฝูงเลยหมอหัน
ไป
มามา
เอา ให้ด้วยไหนก็นั่งแล้ว
เอาโอ้เดี๋ยว กดเมียเขาให้กัน
เฮาสิได้ซิมปลาแดกแล้วนี่
สิได้ไปฮอดสะพานบ่มื้อ
เฮาสิได้อยู่ซิมปลาแดกแล้วบัดทีนี้
เว้ยมันใส่เกียร์มักไว้แค่เดียวแล้วขัวเขาใส่
บัก
อีหลี
นี่โอ้นี่นี่นี่
ปากปากปาก
ฮะ
เลียๆพุ่นน่ะ
ฮะ
อยู่พูนปากเลียๆพุ่น ตรงมึงพอดีกัดไหม
มาแล้วกัด กัดบ่น่ะ
บ่กัดบ่กัด
ว่านี่ไงทั้งบนอยู่เนาะ ของแท้อยู่นี่
ของแท้อยู่ <laughs> มีหอยของแท้เลยค่ะปากกาปากกามีหอยของแท้ของปลอมเด้อค่ะ
แม่นของแท้ ปลาแดกที่สิมันก็สิเต็มบุกไว้
บ่สด
มันคือว่าสด
บ่สน
มันตกใจเสียงคนติ
ไป
โอ้สงสัยจะบ่ได้โตกันละ สินั่งกดดอก
บ่ได้เงี้ยอย่างเดียว
เอา
โอ้ย
ตาย
นั่นตัวใหญ่มันมาบ่ฮอดอ้ายตัวน้อยมันอันนี้ก่อน
แต่ว่าเสียออกด้วยนะ
เอาตัวน้อยคือเก่าหั่นล่ะปลาแดกเนาะ
ปลาแดกเนาะว่าติ
ปลาแดกปลาแดกปลาแดก
ทุบใส่รถ
เดี๋ยวเอาทิ้ง
หลังเขียวๆน่ะแม่นคัก
ได้ครับ
ใช่ล่ะเจ้าขึ้นหรอก
ปล่อยคลิปก่อน
เงียบมีซีรี
มาดแท้สองสามตัว
เอา
โอ้ยงามไหม
โอ้ยติดหากไม้ด้วยนั่น
เอาไปยังก็ตายอยู่นี่
นั่นฮะ
ปลานั่น
มันก็ตายสนอก
นี่จังได๋ซะ
ปล่อยสิ
เดี๋ยวคนตัว
เม่มขาแน่
นี่ยังอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยคือของ ว่าไปยัง
พ่อใหญ่อันนี้แม่
ว่าไปยัง
พูนอ้ายทั้งซ้ายนั่นน่ะตัวเขียวๆเต็มอยู่หั่นน่ะ
บ่เป็นหยัง
ไปแล้ว
บักอ้าคือเขา
นั่นน่ะ โอ้ยเสียตน เบ็ดเด้
ว่าไปยังกินนิดก็
นั่นกินแล้วเวลาเอ้า
เอาขึ้น โอ้
อยากมาตากูกับแก
พุ่นพุ่น
ที่หอดมองเรา
บ่กินอยู่นั่น
โอ้มันนี่ก็สิได้ปลาแดกจักไหหนึ่งแหละครับพอดีเมียบ้านครับ
ปลาแดกเกาหลี
ติดตามเนี่ยเด้อครับอีสาน ไอ้ลูกข้าวเหนียวพาเพลินครับ เมื่อนี้ก็สิว่าปลาแดกปลากาจักไหนี่แหละครับบ่เอาหลายดอก ไหหนึ่งก็สิประมาณจัก14-15 โลนี่แหละ
<laughs>
พอได้
ให้ละ14 15โล
พอได้ เฮ็ดแก้วบองแก้วเบิงมาให้ผู้เฒ่าได้ส่งมาให้นะ นี่แหละครับมันกับย้อนลงไปมันก็จังซี่แหละครับ
นั่นนะนั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วนั่นเอาอ๋ออีหลีแล้วแน่น
นี่แหละครับมันก็จังซี่แหละครับนี่
ไปแล้วได้แล้วเปิ้นคือเงียบซะเปิ้น
เพิ่นท่านนั่งตั้งสมาธิอยู่
มันมากินน่ะ
ง่ายมองตัว
ง่ายเลยสลับไปสลับมา
พุ่นดิ ย่างไปพุ่น
อันนั้นเป็นเบ็ดเงาเนาะแต่ของเบ็ดสันเนาะ
เพิ่นเป็นยาวเนาะเพิ่นได้เปรียบเด้ หากินทางไกลๆเพิ่นเด้
มีคนแขนสันเดียวเนาะ
พุ่นน่ะมองมันเขียวๆพุ่นน่ะ
ควรต้องขามไปขึ้นเล่าเพราะว่าถ้าหุ่น
เห็นป่ะพุ่นน่ะน้ำมาอยู่พุ่นน่ะ
นั่นน่ะมันนำแล้วเด้อนั่นมันนำเอา
เอาเอ้ยมัน กำลังหาปล่อยมันกินก่อน ปล่อยมันกินก่อน
กินซื้อ
ปล่อยมันกินก่อน
มัน
ตัวว่าไง
บรรลุหมด
ดึงเหงื่อซื่อๆมัน
ตัวว่าไง
เรากินเฮียตัวนี้ห้า
ให้มันกินก่อน นี่ละโอ้บ่แม่นอีก นี่ยังน้อยบาทนี่เนาะ
กบดิ
จักเอา อยู่ท่านั้น
บ่ไปยัง ต้องลงน้ำลุยน้ำเนาะค่อยจะได้ปลาเนาะ
หำบ่เปียกจังบ่ได้ปลา
สูตรอาจารย์โจ
สูตรอาจารย์โจ
จับตาบาสิ
เออ หำบ่เปียกบ่ได้ปลา
ตอนแรกก็มาซอยตัวนี้เจ้าเนี่ยปลานิ่นตัวนี้
ไม่ได้จะ
เดี๋ยว รอมือเลย
เงาอะไรเลย
สวบมับ ยังบ่สวบอยู่
ไปวิ่งหัว
เงือดไหล
จากลุก
อยู่ใต้เนน่ะนะ เนน่ะ
นี่ยัง
ปลายังอ่ะ
ปลาแบดปลาแบด
ปลาแบด
ปลาแบดมัน
ตัวน้อย
ตัวน้อย
ว่าตอนนี้สะพานนี่คนน่าจะเต็ม
พลาดเหมือนกันเนาะ
เอาไปเบิ่งตัว
ก็จะไปหันละ
แกงเมื่อกี้กันอยู่หันละผมว่า ไปแล้วไปแล้วโอ้ยไปจน
เอาแม่เอาแม่ กินบ่บ่ทีนี้
บ่กิน
กัดถ้าส่วนมันหลายมันนั่นเด้
กินแล้วอ้ายอ่ะกินแล้วนั่น
ตัวนี้ก็เอาปลาแดก ปลาแดกครับปลาแดกปลาแดก
หนึ่งกระปุกค่ะหนึ่งกระปุกปลาแดกค่ะเมื่อนี้ปลาแดก เฮ็ดปลาแดกอย่างเดียวค่ะ
ไปกินหนาหนาวบ่ได้กิน
โอ้
คือหนาหนาว ที่เพิ่นเฮ็ดเองได้ยังได้กินเปียงเอา
ได้
โอ้ยังคิดความกันผู้นึงได้เหรอ ยังวะ
ตัวมันอยู่ใกล้ติดพอด นี่ตัวมันต้องไกลหน่อย
พี่เด้ทั้งขวานี่เด้คือจังมันอันนี้เนี่ย นั่นน่ะทั้งขวากิ่งไม้แห้งๆ ไปเขาก็ย้ายมองตัวบ่ทีเนี่ย
ไป
ย้ายไปสะพานหุ่น
เดินทางคนตัว
ไป
ไปมองที่มันจะมีเด็ก
ไม้ไม้เปลี่ยนไม้ไม้ค่ะเปลี่ยนไม้ไม้ เปลี่ยนไม้ไม้ค่ะ
ไงนี่นี่ลำ
เออ
เดี๋ยวไปเจ้า
ยังอันนี้ต้องยาผ้าใหญ่ดูด้วย
นะบ่ใหญ่แล้วนี่ผู้นำปักใหญ่เลยตัวนี้ มาวนผมนี่
แต่ว่าถ้าใหญ่มันถ้านี่มันเตรียมตัวยากดิ
ไปลำไปเลยเด้หนึ่งสองสาม
สี่
ว้า
เนี่ย
ปลานี้หน่อย
ไปนิดหน่อยเด้นี่
ปลานิดหน่อยปลานิดหน่อย
โอ้ย
เอาก่อนเอาก่อนเพิ่มพลังก่อน
ปิดกันเด้อ
ช่วง4 โมง 5 โมงแรกนะเขาเจ้าว่าปลามันกินหลายเขาเจ้ามากันมา
เห็นว่ามันตอดอยู่หันมันตอดอยู่หัน มันไปแล้วน่ะโอ้
เอาเบ็ดมันทำสิ
เอา นั่นนั่นเห็นบ่ปลานั่นน่ะหน้าเจ้านั่นน่ะ
เดี๋ยว
เออ
ให้ไอ้เปิ้ลเอาขึ้นนี่แถวนี่ ให้เปิ้ลเก็บกิน
เปิ้ลเก็บกิน
เอาไกลๆกัน
เปิ้นเก็บกินสิ เปิ้นดบก่อน
พลังกัน
เปิ้นเพิ่มพลังกัน
ไปหลายเลยเด้องาใหม่เด้ ปลาไม่ตกไปนั่น
นั่นนั่น ต่อแล้ว
แม่นไป
หน่อยมันดิ้นเหรอของเจ้าน่ะ
ไม่แม่นบอกโอ้ยตัวตะกันเนาะ
โอ้ย
มันเจ้าไว้ดอกบ่อยู่ได้
นั่นนั่นของเจ้าบ่ได้ดอก <laughs>
เอ้า
เบ็ดไป
นั่นว่าตัว
โอ้ยยังวะ
มาแล้ว
ได้
อย่าว่าแต่ของหวานหลาย
นอนเป่าหนาหัน
มากับต้นตัวแต่ผมอยู่นี่แหละ <laughs> เอาปลาแดกได้แล้วปลาแดก
ปลาแดกปลาแดกปลาแดกไปปลาแดก
โอ้ปลาเบ็ดเป็นฝูงอยู่หั่น
มากินปลาน้อยปลาเบ็ดน้อย
นั่นแล้ว นั่นนั่นนั่นปากกาน่ะที่กล่องจักรยานนะพี่ก็ตัวนี้
โอ้เดี๋ยว เห็นได้ครับ บ่ได้กินง่ายเลยครับปลาเบ็ดตรง
ปลาแดกมันต้องใจเย็นๆจกไปเรื่อยๆมันคือปากกาดิ
ฮะ
บ่ได้ไปให้กิน
โอ้ ตกมวนๆบ่
เอายังนั่น
มาทีนี้เห็นแล้วพญาลำบู๊ยปักใหญ่เลยบัดทีนี้
นั่นน่ะ
เอาย้อนนั่นละ
งับ
เดี๋ยวไปกินป้อมเดี๋ยวให้กินบ่กิน
นั่น ติดแล้วนั่น
พี่หน่าปลานิ่นปลานิ่น <laughs> ตายแล้วโอ้ย
ยังไม่ทันได้แล้ว
เกลียดในเบ็ดเนาะแล้วก็ทุบเบ็ดทีมเนาะ
ยัง เย็นเย็น
ไม่ลุก
ยัง
ยังไม่ลุกอีก
ยังไม่สำนึก
ยัง
ยังไม่ยอมมาช่วยอีก
ยังไม่สำนึก เมื่อกี้อยู่สองตัว
ของเก้านั่นละ
มันเป็นสองตัวเมื่อกี้
สามตัวหุ่น
ไปแล้วไปแล้วเห็นแล้ว ว้าว
ยัง
กินแม่ นั่น
วุ่นน่ะ
นั่น
โอ้แน่นอนอ่ะ
ปวดนิ่งเนาะ นิ่งหน่อย
เรื่องไงเปิ้ล
แล้วเจ้าก็เลี้ยวหาตัวมันเอาตัว
หาโตเด้หาโตจังสีย้อน
กระโตนั่นเราคนน่ะเบิ้ง
นี่เปิ้ล
มือดูน่ะเออเบิ้งมือ
เปิ้ล นี่อยู่ปลายเบ็ดเนี่ย
เห็นมานี่นี่นี่เห็นปลายเบ็ดป่ะน่ะสองโตสามโตหุ่น
อยู่ปลายเบ็ดเนี่ย มาเอาเนี่ยสามตัวนี่เฝ้าอยู่เนี่ย
มาเร็วๆ
ไม่เห็นหนาสงสัยอยู่นี่
เอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ตาย
ตาผัวเด้ตาผัวเด้
คือมันยกโฟมมาไว้ผิด
เอาก็จะพ้องว่า
พอดีทอดรุ่น
มาเอามา
เอาพ่อเบ็ดได้ไร ไข่ยังนอกครับเนี่ย ดึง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  ยังอยู่ในมือครับผม กอดโคโลโคโลอยู่ครับผม บรรยากาศครับผม ครับผมมาทีนี้
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
นั่นเสร็จโจร
เฮ้ย
เยอะมากค่ะประหยัด มันชิมมัน
กล้อง ไปแล้วไปแล้ว
ตื่นเนี่ยต่างหาก นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวกิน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 
กินแล้ว ปั๊บกินปั๊บเลย มาครับผม10ปากกาครับผม บนมวน ลงปั๊บกินปั๊บครับผม
เอาขึ้นพร้อมกันบ่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เอ้
แม่โอ้ยยังวะ
ย
ก็มาขึ้นมาน้ำ
เอาบัดที่นี่ได้คือกัน ปากกา
เดี๋ยวว่าเอาขึ้นพร้อมกันเลยนะคือยังหน้าบ้านเห็นไหม หนึ่งสองสาม
อุ่นเออ <laughs> ปลาไหลยาวมากปลาไหล
ตายอายเพิ่นเดี๋ยวว่า
มวนมวนครับมวนมวน
เอาเดี๋ยวถ่ายขาถ่ายได้ถ่ายได้
เอาแล้วบ่พร้อมกันบ่
หนึ่งสอง
โอ้ยขั้นเบ็ดก็เลย
เอาเงียบว่ะ
เสียงดังว่าไรตัว เต้น แดดบ่ออก
เอาดิ
ไปแล้วไปแล้ว หุ่นนะโอ้ยลงปั๊บกินปั๊บ
รู้จักว่าเงียบยังไงเงียบหอย
หอยบ่
มันต้องเปลี่ยนจักเทียอยู่นี่ ตัวได้ดีวะ เงียบหอยมันคือโคราชหรอวะ
มันเหนียวบ่
เออ มันเปลี่ยนจักเทียไหม บอกเมียไปเอาอยู่นี่ ไปกินดีอยู่เนี่ยเงียบหอยก็ได้เว้ย ทางบ่ได้เปลี่ยนจักเทียจ้อย
มันเหนียวเนาะ
เนี่ยบอกหอยยังไงนี่
บ่
เงียบบอกหอยไหม
กลับไปเอากลับไปเอาบอกเมียไปเอา
ไม่ได้เปลี่ยนจักเทีย เอา แต่ว่าจังซี่ก็บ่ทาน มาไปฮอดพุ่น ไม่
ดินแห้งแต่ตัวนี้
ไปพุ่นแล้ว
ก็เรียบร้อย้
โอ ย
เฮ้ยตัวบักใหญ่หนึ่งปล่อยถิ่มจ่อย งั้นได้กลับมาไหม
เป็นปล่อยหินนะครับ
ปล่อยไปเรื่อยครับ
มันหมดอย่างหรอวะ มันจะหมดอย่างวะเดี๋ยวเราเอาไม้มาเปลี่ยนนะ จะหมดอย่างวะ
มาผู้ใด หนึ่ง ยังเอายัง โอ้หายเลยเงียบไปใจไปนี่ เงียบเลย
ของแท้เลย
ยัง
เงียบเลยวะ
เงียบเลยไปที่นี่ หนึ่งสองสาม <laughs>
ก็ได้เลยวะ เงียบเลย สู่ยังหอยว่าได้วะ ยังหอยอยู่นี่
ลงไว้บ่มันข้าวบ่
แป๊กว่ะ
ความข้าวน่าจะกลัวเนาะ มันมีแล้วว่าแถวนี้หอย
ยังหอยออก
มันน่ะมันอยู่เป็นฝูงอยู่เด้ เห็นหางเขียวๆอยู่เด้
เขา จ้า
บ่เห็นปลาแล้วไหม
หาจังไดวะ
แดดบดไหมมันก็เลยบอก นี่อยู่ช่วง นี่
โอ้โห
นั่นนั่นอีหลีอยู่บางนี้โอ้ยหลุด
ง่ายสิ แค่มองสิ
ว่า อยู่ของเก้านี่ละ
มาทีเรา ง่ายก็ทีเลย
เราลงปั๊บกินปั๊บมาทันที ตัวนึงไปกับตัวนึงมาให้เขา
เออ
เงียมันสิเหีย ปลาแดกครับผมมันนี่ ได้แน่นอน
บ่ลงเลยพันนี้
ปลาแดกตะล่ำแซ่บนัวครับผม
ตอนนี้ลงขายคลิป
อนาคต
ขายปลาแดกเลยดิ
ค่าโฆษณาพร้อมได้บัตรจะนี่จักหน่อย
แดกปากกาครับเฮ็ดปีที่แล้วแล้วครับที่ลงคลิปแล้วครับมันแล้ว
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวมันเห็นอยู่ เอาหนึ่งสองสาม
เอ้ยผมหลุด
นับหนึ่งพร้อมได้ทั้งที
เอาบัดทีนี้เอาบักไงเก่า
โอ้ได้เป็นไงเดี๋ยวทั้งหมดเลย
แม่ไข่ ถุงมันตีบ่แห้งนะ มันสิไปฮอดปุ่นบ่แหลมปุ่นบ่ห้อง แดดบดที่หยังแดดเนี่ย กำลังมวน ใส่เงียบกันครับผม
กลมๆก็มีเนาะกลมๆอยู่รถนะ
ครับผม หอยครับหอยกิบกี้เกาหลีครับผม
เออหอยกิบกี้เกาหลี
โอ้ยไงก็ฟ้าเมื่ออีกคุณนะ โอ้ย
น่าสิเป็นพรีเซนเตอร์ให้
อดซ่อน นะครับผม สาวหน่วยมากครับผม
คุณน้อง
หอยบักไงครับผม
ง่ายกว่าฝ่ามืออีก
ไงก็หนามันอีกครับผม ขอบคุณนะครับ หอยเลยครับหอย
ยิ้ม
โอ้ยครับปลาแดกได้แล้วครับมันนี่
นี่นะครับเนี่ยสองอันนี้นะครับ
โอ้ย ปลาแดกครับผมสองถังสีครับผม
มาลูกข้าวเหนียวพาเพื่อนนี่บ่ผิดบังอีหลีครับ
โอ้ย นะครับผ่านล่ำครับผ่านใหญ่
รถกระพันไง
ได้ปลาแดกแท้ๆครับมันเนี่ย เฮ็ดปลาแดกครับผม
เอาทุกอย่างเลยเดี๋ยวเราไปหาจากไม้ก็ได้มั้ง
ได้มึงมาหอยจูบกันครับผม หอยกิบกี้ก็ได้แล้ว ครับผม ขี้ตมเนาะพันปี หาหอยจูบครับผม
อีพ่อมาดำหน้ามันนี่
เงียบเงียบ มันบ่ได้หรอบ้าง ก็ต้องเงียบจ้ะ
มันลงไปเลิกหรือบ่ ไปกันปากคอใช่ป่ะ ผมคือเป็นยังไง เนี่ยเราไปสิเรา ไป
พอบ่ มันฉีกกันสิปล่อยเราเด่น
เอาเข้ามา เน่าให้
ผมหอยจูบสามหน่วยครับผม บ่พ่อแกงครับผม
มันก็แกงมัน
ปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้
ปล่อยลงขึ้นคือเอาครับผม พ่อครับผมมานี่หอยบ่สำเร็จครับผมได้ปากกาครับผม
แค่นั้นมันผิดเท่ามันบ่ได้เราคนเดียวหรอก ว่าฝันแล้วนี่
ครับผมหาปลาขอนครับผม เก็บ หาปลาขอนครับผม ปลาหักเลยครับผม นี่นะไปนะตัวนี้
นี่
ไปซิดประดับครับผม หาเงี้ยหาเงี้ย กินน้ำออกให้หมดกัน เดี๋ยวไปไป
หลายคน
ตัวยังไง ครับผม จะได้ลุยน้ำกันระบัดทีนี้
โอ้ย เขายากตายมั้งเลย สู่หัวมันเขา
ตัวนี้
ตายหัวมันเขา สั่นจับยาก ซ้ำนี่กำลังดีเลยนี่ เนี่ย
ไปแล้ว
เสียงมันหลีมันหลีมันหลี เห็น
หาปลาคอนครับผม ครับผม สรุปวันนี้ก็ได้ปลากาครับ ปลากาได้ปลาแดกเค็ดปลาแดกไข่เนื้อครับผม แต่ปลาหอยก็บ่ได้ครับผมหอยมีหน่อยครับผมหอยบ่ได้ครับผม สรุปสุดท้าย
ลงมาท่านเนาะ
ก็เลย นะครับผมพานใหญ่มาล้างมืออยู่ครับผมล้างไม้ล้างมือสิกลับบ้านกันแล้วครับผม ไปเรียนปลาคอนมาเมื่อกี้ครับผม
มื้อนี้ไปจบแมตช์ด้วยการเล่นปลาควันครับ <laughs> นี่แหละครับ
<laughs> ได้ปลาคอนครับผม เดี๋ยวได้เงี้ยพอเดียวเงี้ยไปซิปปลาดาบครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับผมเด้อ
แม่นครับแม่นนะครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ